สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้มาพ้อกันคือเก่านะคะ กับช่องน้องป็อป ชาแนล มื้อนี้มาพ้อกับน้องป๊อบอยู่ที่บรรยากาศตลาดซื้อขายโคกระบือ ชมภูบุตร อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ มื้อนี้น้องป๊อบก็สิพาพี่น้องมาอัปเดตมาสำรวจเบิ่งราคางัวราคาควายประจำวันที่ 18 เนาะค่ะ โอ้ 17 ธันวา65นะคะพี่น้อง สำหรับพี่น้องเกษตรกรท่านใดนะคะว่าถ้าใดๆงัวใดๆควาย ไปกินเฟียงใหม่ๆหอมๆเนาะค่ะพี่น้อง ก็เข้ามาสำรวจมาเปรียบเทียบเบิ่งราคาทางช่องน้องป็อป ชาแนลได้นะคะ ผู้ใดเข้ามาแล้วนะคะน้องป๊อบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องป๊อบในเด้อค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยค่ะ
เดี๋ยวยงได้ลุงหันก็ได้ลูกตัวเดียวหนึ่ง
พ่อสวัสดีค่ะมื้อนี้ได้มาจักโตค่ะพ่อ
วัดดีนะ ไอ้มาสองตัว
ได้มาสองตัวแม่ลูกบ่ค่ะนี่
บ่คนละซุ่มละแซงเลย
เอาคนละซุ่มละเสียงมานำกัน
อีนั่นเขาขายลูกออกไปแล้วเขาก็ได้ลูก
ผูกใส่กันรถเบียงมาลูกบุญธรรม
มันผันบ่คือนี่แหละมันตัวยี่โพโต
<laughs> แม่ท้องบ่พ่อนี่
ท้องแล้วเรียบร้อยตรวจท้องมาเรียบร้อยแล้ว
ตัวท้องมาแล้วเรียบร้อยท้องกับหยังล่ะพ่อ
คือ31
KF31
ตรวจท้องแล้วเรียบร้อยรับประกันเบิดอยู่นะ
ได้วันเดือนปี นี่นะคะ พี่น้องวันเดือนปีที่ผสม ตรวจท้องเรียบร้อยท้องจักเดือนค่ะพ่อ
5 เดือนล่ะ
5 เดือนแล้ว ท้องที่เท่าไหร่คะนี่
ท้องลูกตัวที่สอง
ตัวสองค่าทองนี่เนาะ สูงหลายปานใดล่ะคะพ่อ สูง
มันประมาณ160บวกคุณแล้วนี่
160บวกเนาะ โอ้สูงอยู่ค่ะพี่น้องประกันตำนี้ทุกแนวเนาะค่ะพ่อเนาะ
รวมหัวห้องคนเนาะ ไม่มีปัญหาอย่างทุกอย่างเลยเหรอ
เบิ่งถ่ายนะคะ เครื่องดำ โคนหางใหญ่อยู่เด้อค่ะพี่น้อง หัวหางงามนะคะ หางยาวลามดีบ่ดอกบ่ด่างแข้งขาตรงนะคะ พี่น้อง น้ำเลี้ยงจักหน่อยเนาะพ่อเนาะ เบิ่งนะคะ พี่น้อง ด่างมีข้อน้อยเดียวนี่ล่ะค่ะ หนังดีนะคะ พี่น้องหนังหนาแข้งขาใหญ่ สูงยาวอาดหลาดเนาะพ่อเนาะนมสีเต่าบ่มีติ่งเนาะค่ะพ่อประกันตำนี้สู่แนว ค่าเท่าใดกว่าค่ะพ่อ
โตแม่ยี่บ่
ค่ะ
แม่ยี่ตั้งไว้79
79ต่อรองเนาะพ่อเนาะ
ต่อรองได้เราก็ส่งพร้อม
ส่งให้พร้อมค่ะได้ราคากัน ตัวน้อยเด้คันพ่อ
ตัวน้อยตั้งไว้37
37สาวน้อย
อีน้อยท้องว่างอยู่เด้อท้องว่างอยู่ ตัวนี้
จั
เขาขายลูกมันออกไป
กขวบเอ้า มีลูกพาลูกตัวหนึ่งแล้ววะ
ลูกตัวหนึ่งเอาดินี่
เพิ่งแยกลูกไป โอ้ ท่านได้สมอีกเนาะค่ะ
เขาขายลูกออกไปแล้ว
หนังหนาดีคือกันเด้อพี่น้องถ่วงไล่น้อยหนึ่งแค่นั้นล่ะค่ะตำนี้ กินหญ้าดีคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องท้องลายก็ได้ เครื่องดำดีหางยาวลามดีเด้อพี่น้อง สูง140ได้อยู่นะคะ เปรียบเทียบใส่กันเบิ่งกับตัวใหญ่ นมสี่เต้าคือกันเนาะค่ะพ่อ
เออบ่มีปัญหาจักอย่างแม่นแม่น
บ่มีติ่งเนาะประกัน สีแดงดีทั้งคู่นะคะ
อืม
ส่งฟรีให้ได้ว่าแต่ได้ราคาเนาะพ่อเนาะ
แม่นส่งเบิดล่ะ
เอาพ่อใส่เบอร์ติดต่อแหน่ค่ะ
0801865855พ่อตู้เมียงทองหนาวต่อเมียงทอง เออถึงเลย
อยู่คอกหลายโตบ่พ่อ
อยู่คอกยังอยู่ตัวเดียว
ยังอยู่ตัวเดียวป๊าดขายดิบขายดีเนาะ เอามันหมานเด้อค่ะพ่อขอบคุณค่ะ หลายปานใดค่ะแม่สาว แม่สาวแม่นบ่
แม่นครับ
หลายปานใดค่ะ
เจ็ด
เจ็ดเท่าใด70
57,000 57,000
57,000
ครับ
สีแดงส่ำๆพี่น้อง สูงหลายปานใดค่ะนี่
สูง140มา
สูง145ประกันตำหนิซุแนวเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งท้ายนะคะ เครื่องดำดีคือกันติดโบสครบเครื่อง หูดำขาดำ เครื่องดำหางกะดำนะคะ แข้งขาตรงดี น้ำล่างน้ำเทิงพี่น้องก็เบิ่งเอาเด้อค่ะ สูง145เพิ่นว่านะคะ สาวก็สิ2 ปีนี่ล่ะค่ะพี่น้อง หนังดีอยู่ สีแดงส่ำๆบ่มีแป้วมีปาน สาวน้อยนี่เด้ค่ะนี่น้อย
น้อยสี่เปิดสี่
เปิด40โอ้ราคาย่อมๆค่ะพี่น้อง ราคาหน่อยๆเบาๆ เกษตรกรจับต้องได้ สาวน้อยอันนี้น่าจะปีกว่านะคะขอบหูดำดีคือกัน ติดโบสคือกัน เบิ่งท้ายเบิ่งเครื่องนะคะ หางบ่ดอกบ่ด่างประกันตำหนิสุดโตว่าซั่นค่ะเพิ่นว่า แข้งขากะตรง สาวน้อยนี่สูงหลายปานใดค่ะ
สูงบ่ได้วัด
บ่ได้วัด ต่ำกว่าอ้ายหน่อยหนึ่งเนาะ ก็น่าจะ140หรือ130บวกนะคะ พี่น้อง โดยประมาณบ่ได้วัดเนาะค่ะ ส่งฟรีให้ได้ไกลปานใดคะนี่
ฮะ
ส่งฟรีให้ได้ไกลปานใด แล้วแต่ได้ราคา
ได้จะได้ราคา
ได้ราคาก็ส่งให้คือเก่าแม่นบ่ค่ะ
ครับครับ
ใส่เบอร์ติดต่อให้แหน่ค่ะ
0860730551
นายฮ้อยหยังค่ะ
พ่อวาด
พ่อวาดมาแต่ไสค่ะ
ห้อยวาดพนมไพร
พนมไพรเนาะ
ครับ
เอามันหมานเด้อพ่อเด้อขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
งัวงามราคาน้อยๆย่อมๆค่ะพี่น้อง สาวน้อยนี่เดี๋ยวขันไล่ไปได้ค่ะพ่อ
เปิด65ครับ
เปิด65น้อยจักปี
ประมาณ14-15 เดือนนี่แหละครับ
14-15 เดือน เขานี่เฮ็ดเนาะ
เขาเห็ดครับกำลังปง
เฮ็ดตาหน่อยแล้วเนาะ
ปงพันผมปานไหน
ติดโบสครบเครื่องเนาะพ่อเนาะลูกไผล่ะค่ะนี่
ลูก31ครับ
ลูก31มีใบเกิดบ่
บ่เพิ่นหาให้บ่เห็นครับ
หาให้บ่เห็น
แต่ว่า ห้องทาทางมันได้เหมือนอยู่
หาทางมันได้หมดคือพออยู่
คือพออยู่
หนังดีนะคะ
ตาติดตีบขาใหญ่หนีตรงๆ
หนาหนา
<laughs> กัน31เลยพี่ละ
ป๊า ด ดากม่นล้วนขวน เครื่องกระดำดีนะคะพี่น้อง หางบ่ดอกบ่ด่างประกันตำหนิสุแนวนะพ่อเนาะโรคถอนดูกสวง น้ำเลี้ยงกันล้นๆเนาะ น้ำเลี้ยงดีคักแขนอันตันบ้านห่อสม
อ่างดีครับ
เบิ่งแข้งเบิ่งขา ไปทางพออยู่ดอกเนาะพ่อเนาะ พ่อส่งฟรีให้ได้ไกลปานใดค่ะ
นะ
ส่งฟรีให้ได้ไกลปานใด
แล้วแต่ตัวลงราคากันครับ
เดี๋ยวจะตกลงราคากัน
ครับ
ไลฟ์ปานใดก่อน
เปิด65ครับ
เปิด65เนาะเอาพอใส่เบอร์ติดต่อให้เนี่ยค่ะ
ต่อรองได้อีกครับ
เบอร์ติดต่อเนี่ย
081
081
928
928
1933
1933พ่อหยังค่ะ
สมาน
พ่อสมานมาตาใส่ค่ะพ่อ
คนใต้ครับ
โพนไส้
ครับ
มันหมานค่ะพ่อขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะไลฟ์ปานได้ค่ะสาวหน่อย
สวัสดีครับเอ้ย สาวน้อย ห้องไว้45,000ครับ
ห้องไว้40,000หาลูกไผล่ะค่ะนี่
ลูกสติงเล็กครับมีใบมีหลอด
ป๊าดอ่อนซ่อนหนังเนาะ
ครับมีใบมีหลอด
เป็นหน่วยเป็นหน่วยอยู่พี่น้องเป็นตาขั้นเขียว ยาวอาดลาดค่ะพี่น้องสูงหลายปานใดค่ะนี่
สูงยี่ไร22 23เนี่ย
122 23อายุเพิ่นเด้ค่ะ
อายุ7-8 เดือนครับมีใบมีหลอด
7-8 เดือนป๊าด ยาวอาดลาดค่ะพี่น้องนอกตั้งหลังตรงหนังหนาซาใหญ่ ถ่าย เครื่องดำดีหางกระดำดีนะคะ
ซีนุ่มครับ
นมสีเต่าเนาะบ่มีติง
ครับผม
หนาไปถึงหยังล่ะน่ะ
มันถือรถครับตะลุด
ถือกรถไปเที่ยวไกลโพด หูกัดบ่ยาวหน่อยเนาะ
ครับผมบ่มีตำหนิครับ
สวยบทจด
ไม่มีตำหนิ
บ่มีตำหนิจักแนว ประกันตำหนิซุแนวบ่ประกันแต่ราคาเนาะอ้าย
กับราคากับต่อได้
ราคาก็ต่อได้อีกเอาใส่เบอร์ติดต่อเนี่ยค่ะ
098
098 941
941 4824
4824 ห้อยหยังค่ะ
ครับ ห้อยแจ้งบดบือ
ห้อยแก้งบอระบือสารคามน้ำบ่ต้องพี่น้อง ได้มาตัวเดียวนี่บ่อ้าย
ส่งฟรี100 โลนะครับ
ส่งฟรีได้100 กิโล อ้ายได้มาตัวเดียวนี่บ่มื้อนี้
ตัวเดียวครับ ครับเรื่อย
โอ้มันหมานเด้ออ้ายขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
อ้ายสวัสดีค่ะไลฟ์ปานใดค่ะสาวน้อย
สวัสดี ไอ้ภู
ฮะ <laughs> อันนั้นเด้อันนั้นก็ผู้โอ้มื้อนี้ได้ผู้มาเนาะเอาบ่เป็นหยังค่ะ
ภูก็มีแม่ก็มี
อันสาวน้อยนี่เด้ค่ะหลายปานใดอ้าย
แม่ลูกตัว
แม่ลูกเพิ่นติ หลายปานใดค่ะโคมนี่
ผมนี่ห้อง67,000
67,000
แม่นครับแม่ก็กำลังขึ้นฮึดๆอยู่นี่
แม่นบ่ล่ะอ้าย แม่นแม่กับลูกมันบ่คือคนละสี
คืนเงินให้บาทดอกบาทเลย
สร้างสิตัวเพิ่นแถมเบิ่งแหน่ <laughs> แม่กำลังขึ้นกำลังกะห้นกะห้วย
แม่กำลังขึ้นอยู่เนี่ย
กลับไปนี่ก็ไปถืนเลย
มักเอาไปเลยตาแม่35 ตาลูก
แยกแม่แยกลูกก็แยกบ่ค่ะ
43แม่นคันเอาโค้ง66
เอาคือลงไม่แถมว่าหันคือว่า67อยู่
เออ67มองขายเนาะ66เนาะ
แน่ คือสิว่ามองขายไว้แท้
เออเอากับ
ลูกจักเดือนอ้าย
ลูกวัง4 เดือนกว่านี่แหละ
ลูกวาง4 เดือนกว่า
ครับ
ลูกแรกเพิ่นติ
ลูกเลี้ยงเลยครับ
พี่น้อง
35กับ43บวก
35กับ 43
เออบวกกันหลายก็คู่
ห่วยเป็นตาซื้อยกคูยกโคมหมดตัวค่ะ
ครับ
จังสิได้ถูกเนาะ แม่ก็สมายาวอาดลาดดีแท้ปานรถไฟ
แม่กับลูกแรก บ่มีนมติ่งบ่มีขาถก
บ่มีตีกันว่าประกัน
แม่
ถกถอนกับประกันให้ปิดโบสครบเครื่องเนาะอ้ายเนาะ
แม่บ่ติดเด้
ฮือ
แม่ขาวบริสุทธิ์เด้
เครื่องก็บ่ดำบ่
เครื่องก็บ่ดำแต่ว่าเป็น
โอ้ยอ้ายก็ดึงออกมาให้หนูทายแหน่เปียงค่ะ
หนังดำอยู่
หนูก็ย้านตัวนั้นเตะ โอ้ยบ่โบเด้พะนะพี่น้องให้ลูกแดงดีคัก เครื่องก็บ่ดำนะคะหูก็บ่ดำดำตาขาส่ำนั้น
ครับมันเป็นหนังดำอยู่แต่มันบ่เคียงบ่ดำ
แต่ว่าเครื่องบ่ดำ
มันเป็นพ่อดำพ่อนี่อยู่
ลูกก็สิได้พอพุ่นละเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ ลูกโบนเลิกซ้ำ
แต่ว่าลูกนี่บดอยู่แม่นบ่
โคตรเลิกโคตร
พุ่น นะคะพี่น้องแม่กำลังขึ้น อ้ายส่งฟรีให้ได้ไกลปานใดอ้าย
100 โลครับ
100 กิโล ใส่เบอร์ติดต่อให้แหน่ค่ะ
084
084
832
832
5345
5345
นี่แต่คนบ่เชื่อว่าเป็นลูกเลยตัวนี้
แต่หนูก็บ่เชื่อ ในห้อยหยังค่ะ
ห้อยโจ้ครับ
ห้อยโจมาแต่ไสค่ะ
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์โอ้มาไกลเนาะ
เออ มาไก่มาไก่ปี
ลูกหล่อได้เนาะอ้ายเนาะนี่
เขาก็ว่าหลอนนะแต่ว่าเขาเฮ็ดใบหายผมก็เลยบ่อยากอ้างว่าลูกผู้ใด
บ่อยากอ้างว่าลูกผู้ใดแต่ว่าหนังดีอยู่เนาะ
เออ ก็ลูกจังซี่ก็ลูกมีพ่อดีอยู่แล้วล่ะ
แม่น ติดโบสครบเครื่องเลยหนังดีซ้ำนะคะตัวดีแฮง คันแยกก็สิได้ราคาดีอยู่เนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
เอามันหมานเด้ออ้ายขอบคุณค่ะ
ครับ
แม่ลูกบ่พ่อนี่
แม่น
พ่อได้มาจากโตมื้อนี่
เดี๋ยวไม่สี่ตัว
สี่โตขายแล้ว เหลือโคมเดียวนี่
เดี๋ยวคมเดียว
โอ้แน่นอนหมานแต่เช้า
เออมาจะเสาอยู่
มาแต่หมู่บ้านนี่ว่าติพ่อ
มายังมาเสาเลยละ
โอ้มายามมื้อเช้านี่ ลูกกับแม่แม่นบ่พ่อ
ลูกผู้
ลูกผู้หลายปานใดล่ะค่ะโคมนี่
เปิดไว้หายสาม
เปิดไป53แม่ลูกผู้ คันแยกพ่อแยกบ่แต่แม่มันพ่อขายบ่
ขายอยู่ครับ
ขายอยู่จังเว้าราคากันเนาะพ่อเนาะ
แม่มันก็ต้องพอละเนี่ยราคาเนี่ยขาย32,000ทันละ
32,000ทนละป๊าดพี่น้อง
เบิ่งเอาโลด
ลูกตัวที่ใดเพิ่นล่ะนี่
ดูตัวที่สอง
ตัวสองเพิ่น เขายาวเอง
เขาเนี่ยยืน
เขาเอิ้นว่าเขาหยังก็พอ
เอิ้นเขาวง
อันดึงมันออกมาจากบักเถิกเดี๋ยวว่าหนูย้านมันแหม สิไปถ่าย
ถ้ายางไปโดดมันจังอันนี้
ว่าแต่อย่าเตะ บทครบเครื่องคือกันนะคะพี่น้องขาดน้ำเลี้ยง แม่ลูกคู่ หัวหางเพิ่นงามนะคะเทิงแม่เทิงลูกเด้อพี่น้องแข้งขาตรงยาวอาดลาด สูง น่าจะ140บวกถึง150ได้อยู่นะคะพี่น้อง น้องบ่มีติงแม่นบ่พ่อ ประกัน ทกถอนเด้
ลูกถอนกับประกัน
ดุกสวง
ลูกส่งกับประกัน
หมดลูกเด้ประกันบ่หมด
มันลูกว่าประกันเขาเอาอยู่ของข้างในสิขั้นประกันกัน
บ่ประกันมันอยู่ข้างในเนาะ เอาพ่อส่งฟรีได้ไกลปานใดค่ะ
นะ
ส่งฟรีได้ไกลปานใด
ว่าส่งนะครับเพิ่นมาหาบ่โลด
ให้มาหับเอาโลดเดี๋ยวสิส่งค่าน้ำมันดอกเนาะ
แต่ว่ามีรถรับส่งอยู่ มีรถรับส่งรับหยังอยู่
เอาใส่เบอร์ติดต่อให้แหน่ค่ะพ่อ
0833 645
ค่ะ
091
ห้อยหยังค่ะ
อ้อยดูมาจากพ้นไส้
มาจากโพนทรายเนาะเอามันหมานเด้อค่ะพ่อขอบคุณค่ะ
ครับ
เอาตัวนี้แม่นไผซะนี่
ตัวนี้จับไว้ให้
จะไปเพิ่น
ตัวนี้ 33
สาวหน่อย เพิ่นห้อง33ประกันตามนี้สู่แนวคือกัน
แม่น
อายุเด้
อยู่กับปีก็เนี่ยนี่ละ
ปีกว่าแน่นี่ล่ะ มานำกันบ่พ่อ
มาน้องกันนี่ละ
มาแต่นำกัน แต่ว่าจับไว้ให้เพิ่น โบสครบเครื่องคือกันนะคะสาวน้อยอ้อๆ เขาเฮ็ดให้เรียบร้อยแล้ว สีแดงส่ำๆนะคะลายน้อยเดียวแต่ท้องนั่นล่ะค่ะพี่น้อง นิดเดียว เบิ่งหน้าเบิ่งตาเขา เฮ็ดให้แล้วดีงามนะคะหนังดี แข้งขาตรง โทรมาหาพ่อก็ได้ดอกเนาะพ่อเนาะ
ครับนี่แม่นึง
อันนี้ก็ของเพิ่นบ่
นี่ก็ของคนด้วยกันน่ะยุ
โอ้มาแต่นำอันสาวน้อยนี่
มาได้ต้องกันนี่ละ
หลายปานใดค่ะพ่อคะ
ตัวนี้เปิดไว้แต่60
คือว่าแสนบัดนี้คือเหลือ60เปิดไว้60ท้องบ่ล่ะพ่อ ยังบ่ทันได้สม สาวบ่คือว่า พาลูกจักโตไป สาว ปาดโธ่ สมัยใหญ่อุบาทอุบาย เปรี้ยวปานด่างก็อย่างที่เห็นนะคะพี่น้อง เพิ่นว่าสาวว่าซั่น เบิ่งท้ายนะคะพี่น้อง
เดี๋ยวมันสิเสด็จ
หางยาวลำดีเด้อบ่ดอกบ่ด่างคือกัน ย้านบักเถิก หนอกตั้งหลังตรงสาวอีหลีแม่นบ่พ่อนี่บ่แม่นสาวเฒ่า
สาวอีหลี ว่ามันสาวเฒ่า
เพิ่นใหญ่ของเพิ่นเองเนาะสูงบ่แม่น160อยู่บ่พ่อ160บวกอยู่เด้เนาะ
งาน
เอาจั่งโทรมาต่อรองราคาเบิ่งเนาะพ่อเนาะ
ครับ
คันมักนะคะ
ครับ
สูงยาวอาดลาด
อ่า
หนังหนาซาใหญ่เนาะพ่อเนาะ
อ่า
เอามันหมานเด้อพ่อเด้อขอบคุณค่ะ
ครับ
บ่มีแต่แดงหัวขาวบ่เลี้ยง ใช่ป่ะ
ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะคะน้องป๊อบกะฝากเอาไว้ส่ำนี้ พี่น้องมักตัวใดก็เลือกซื้อเลือกเบิ่งเอาเด้อนะคะ เปรียบเทียบราคาเบิ่งเอา มักตัวใดก็โทรต่อรองกับนายฮ้อยเพิ่นเบิ่งนะคะห่าเที่ยเว้าถูกกันเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้น้องป๊อบก็ฝากเอาไว้ส่ำนี้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องป๊อบแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ